Beautiful.
อ่าสวัสดีเอาเฮ้ยหินสองอันโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบไปแล้วเมื่อกี้เจอตกอยู่กับพื้นเฮ้ย master เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง master อ้าวเส้น master อยู่ไหนอะ ผมก็ไม่รู้ครับ เมื่อกี้เขา regeneration อยู่แล้วเขาก็หายไปเลยครับ อืมก็ไม่รู้สินะอยู่ในนี้ปะเนี่ย master กล่องนี่นะ โอ้ ว้าวช่างเป็นสิ่งที่ดีเหลือเกินสำหรับวันนี้ อือหือ ไอไอตรงหินสองก้อนนั่นคงกันได้ไม่อีกไม่นานหรอก เดี๋ยวค่อยมาจัดทีหลังจึ๊บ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 ว้าวของดีทั้งนั้นเลยนะเนี่ยโห จึ๊บ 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 โอ้โห ของดีของดีหายากแบบนี้ จึ๊บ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  ต้องจัดของก่อนให้เป็นระเบียบรึบ รึบอือหือจะเป็นระเบียบมากเกินไปปะเนี่ยโหป่านนี้มันบุกเข้ามามั้งเนี่ยโห มามา ฉันพร้อมที่จะสู้กับแกแล้วมันจะไม่รู้ว่าเราพร้อมแล้วมีกระสุนเตรียมพร้อมให้ด้วย โอ้ยเจ็บโอ้ย บาดเลยเนี่ยโหกระจกบาด เฮ้ยมันอยู่นี่ไฮบริชแกไปไหนเฮ้ยเฮ้ยจึ๊บจึ๊บใช้มีดสู้โอ้โอ้โอ้ โอ้โห อือหือ เฮ้ยแกต้องการอะไรจากฉันเนี่ยเฮ้ยโอ้โห นี่กินครับ โอ้โห แก แกสู้ไม่เป็นเลยนะเจ้าไฮบริชน้อยแน่เจ้าด็อกเตอร์เราจะต้องมีเรื่องต้องเคลียร์กันแน่ๆมีอยู่แล้วแน่อืม เยอะโอ้โห ฉันหลอกแกได้เห็นไหมโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยจึ๊บ จึ๊บเราทำแบบนี้ทั้งวันไม่ได้หรอกโอ้ยมือหงิกพอดี เฮ้ยสองนัดโอเค โอเคสองนัดพังละ แกตายแน่ ไม่ให้ไปช่วยฉันด้วยกับเจ้านายโอ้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 ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โอ้ เออโอ้โห อือหือ โอ้โหทำไมดีอ่ะโอ้โอ้โอ้โห อือหือ โอ้โหตัวนี้กลิ่นควันแบบอือหือ ฉันจะฆ่าพวกแกทั้งหมดเลย ไม่ฉันไม่ยอม เฮ้ย เออมันจะดีเหรอครับด็อกเตอร์ โอ้เอ้ยอย่าเพิ่งถามอือหือ ทำไงดีเนี่ยอือหือ นึบจุบ มาสิ แกมาแกโดน โอ้โหโอ้นอ จุบ นี่เป็นไงล่ะ โอ้โห โอ้ no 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 ไม่ไม่ไม่มามาอะไรตอนนี้อ่ะเฮ้ย จึ๊บจึ๊บ จึ๊บโอ้โอ้จึ๊บจึ๊บจึ๊บตอนนี้มันทะลุออกไปข้างนอกแล้วโอ้โหไม่นะ อืม มาถึงผนังอะทะลุไปข้างนอกช่างเถอะนะ อืมจึ๊บ ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ยอมให้แกไป อืม แก บังอาจ โอ้โหอืมเอ้าตรงนี้จะจะคานออกไปไม่ได้โอ้ไม่นะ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  มาสิมาสิ อือจะหมดแล้วเนี่ย ชึบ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 เอาดิเอาดิชึบชึบ ชึบฉันต้องเอาบล็อกทั้งหมดชึบชึบชึบ ฉันมีแผนแล้วเส้นถ้าเกิดฉันพูดเมื่อไหร่แกนายเต็มหนีนะเส้น ด็อกเตอร์จะทำอะไรอะครับด็อกเตอร์จะทำอะไร แกจะทำอะไรแกไม่มีแผนอะไรสักหน่อย ฉันมีแน่และฉันมีมาตลอด ฉันรู้ฉันรู้ว่าแกฉันฉันตัวฉันเองเนี่ยจะกลายเป็นไฮบริดฉันก็เลยต้องวางแผนเตรียมไว้เสมอ แล้วทายสิแผนนั้นคืออะไร กำจัดฉันไงก้ามาถึงกำจัดแกเนี่ยมานี่สิเจ้าไฮบริด น้อยแน่เจ้าด็อกเตอร์ โอ้โอ้โหอุ้ยเสียงปืนโอ้โหแบบนี้มันลั่นทั้งหมู่บ้านเลยแน่ๆชึบชึบชึบ เออไม่นะเออหืมเฮ้ย อือหือ โอ้ โอเคได้บล็อกเพิ่มละโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะจิ๊บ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 โอ้ไม่นะไม่นะไม่นะโอ้เฮ้ยเฮ้ย แกออกมาซะเดี๋ยวนี้ด็อกเตอร์ โอ้โห reload กระสุนแบบทำไงดีเนี่ย จึ๊บจึ๊บ โอ้โหไม่นะ มันไปไหนละ ไม่นะไม่นะไม่นะ ไม่ไม่ไม่ โอ้ไม่นะโอ้ไม่ไม่ไม่ โอ้โอ้ยกำจัดมัน กำจัดมัน โอ้ไม่นะไม่นะโอ้โหเฮ้ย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 โอ้โหเฮ้ยการหนีคือชีวิตของเราโอ้ โอ้โห ด็อกเตอร์ระวังนะครับอืมไม่เป็นไรเซน เฮ้ยแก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  มาสิ มานี่สิโอ้โห บล็อกหมดทำไงดี โอ้ไม่นะไม่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าฉันนะเฮ้ย จึ๊บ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 เฮ้ยจึ๊บจึ๊บไม่นะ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 เฮ้ยจึ๊บอืมอี เฮ้ยเฮ้ย มา reload อะไรตอนนี้ เอาบล็อกมา เออโอ้โหโอ้เฮ้ยเฮ้ยทันได้ไงเนี่ยโอ้ มา reload อะไรอีกโอ้ โอ้ โหโอ้มานะมานะไม่นะไม่นะไม่นะนะ ไม่นะไม่นะโอ้ไม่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 ผิดแผนไปอย่างมากเลยผิดแผนผิดแผนผิดแผนโอ้ยจึบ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 โอ้โหอีกนานไหมน่ะฉันไม่มีวันตาย แกตายแน่ โอ้ไก่มาจากไหนน่ะ โอ้รึบ โอ้โห ขอเวลาสักหนึ่งนาทีได้ไหมโอ้ย ฉันจะไม่รอดก็เพราะงานนี่แหละ เออ โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้โหไม่นะไม่นะ เฮ้ย เฮ้ยจึบแกไม่สามารถทำอย่างนี้ได้หรอกนะชึบชึบนี่ฉันคราฟบล็อกเพิ่มได้แล้วแกจะทำอะไร กักขังแก ไม่ปล่อยฉันออกไปเจ้าด็อกเตอร์ โอ้ขอโทษนะไม่ได้ยินอ่ะว่าไงนะ แกต้องปล่อยฉันออกไป โอ้ขอโทษทีนะในความไม่สะดวกอะไม่แกต้องปล่อยฉันออกไป บังเอิญมี ซี โฟร์ เยอะเกินไปอ่ะมัน คันมือนิดนิดอ่ะอืม ขอแป๊บนะเส้นหนีออกไปก่อนเลยครับได้ครับ จึบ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 ไม่ไม่แกทำอย่างนี้ไม่ได้ ถึงแกจะไม่มีผลกับปืนแต่ระเบิดแกมีแน่ใช่ไหมล่ะ แกต้องปล่อยฉันออกไป ไม่หรอก และแกด้วยแกต้องตาย ขาล่างแกฆ่าเพื่อนของฉันไปหมดแล้วแกจะฆ่าฉันอีกอะ ใช่ ไม่ เอาเถอะนะ ฉันยอม ฉันยอมให้แกได้อะไรของฉันไปหมดเลยแกอยากได้อะไรฉันให้แกหมด อืม ต่อรองชีวิตน่าดูนะ <coughs> ไม่ปล่อยฉันออกไป เสียใจด้วยในความไม่สะดวกของทั้งสองคนนะครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย มา เซ็นมาแล้วครับ มา เจ้าด็อกเตอร์ข้าขอประณามเจ้าว่าเป็นผู้ทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของเราแก แกเป็นผู้ทำลายล้างของเราแอนิเมโทนิกฉันขอประณามแกฉันจะฆ่าแกไม่ว่าที่ไหนก็ตามเวลาไหนก็ตาม เออเออวันนี้คง หมดงานวันนี้แล้วสินะฉันคงทาดิสฉันคงโดนระเบิดไปกับ ซี โฟร์ ที่ฉันตั้งเอาไว้แล้ว ฉันคงไม่ได้เป็นด็อกเตอร์อีกแล้วล่ะเพราะทำทาดิสพัง นายอาจจะเข้าใจผิดนะด็อกเตอร์ เฮ้ยทาดิสฉันมันมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยฉันเป็นคนเอามันมาเอง แล้วนาย เป็นไปไม่ได้นะเฮ้ย เป็นไปไม่ได้ สวัสดี เป็นไปไม่ได้นะ มัน มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมเคยเจอกับวันนี้มาหลายครั้งและหลายรอบแล้ว แต่ผมก็ยังไม่รู้จะทำยังไงดี จัดการมัน ถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้อง regenerate